Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวัน เพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปี กับนิกกี้และพิพพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2025 วันที่ 32 คุณไว้วางใจในพระเจ้าได้ ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรม สุภาษิต บทที่ 3 ข้อที่ 21 ถึงข้อที่ 35 บุตรชายของเราเอ๋ย จงรักษาสติปัญญาและความเฉลียวฉลาดไว้ อย่าให้ทั้งสองนี้หนีไปจากสายตาของเจ้า และทั้งสองจะเป็นชีวิตแก่เจ้า เป็นอาภรณ์ประดับคอของเจ้า แล้วเจ้าจะดำเนินในทางของเจ้าอย่างปลอดภัย และเท้าของเจ้าจะไม่สะดุด ถ้าเจ้านั่ง เจ้าจะไม่กลัว เมื่อเจ้านอนก็จะหลับไปอย่างผาสุกสดชื่น อย่ากลัวความกลัวลานที่เข้ามาถึงปัจจุบัน ทันด่วน หรือกลัวความพินาศย่อยยับของคนชั่วร้ายที่เกิดขึ้น เพราะพระเจ้าจะทรงเป็นความไว้วางใจของเจ้า และจะทรงรักษาเท้าของเจ้าให้พ้นจากการถูกจับ อย่ายึดความดีไว้จากผู้ที่สมควรจะได้รับ ในเมื่อสิ่งนี้อยู่ในอำนาจของเจ้าที่จะกระทำได้ อย่าพูดกับเพื่อนบ้านของเจ้าว่า ไปเถอะแล้วกลับมาอีก พรุ่งนี้ฉันจะให้ ในเมื่อเจ้ามีให้อยู่แล้ว อย่ากะแผนงานชั่วร้ายต่อเพื่อนบ้านของเจ้า ผู้อาศัยอย่างไว้วางใจอยู่ข้างๆเจ้า อย่าโต้แย้งกับผู้ใดอย่างไร้เหตุผล ในเมื่อเขามิได้ทำอันตรายอย่างใดแก่เจ้า อย่าอิจฉาคนที่ทารุณ อย่าเลือกทางใดๆของเขาเลย เพราะคนตลบตะแลงเป็นที่เกลียดชังต่อพระเจ้า แต่คนที่เที่ยงธรรมอยู่ในความไว้พระทัยของพระองค์ คำสาปของพระเจ้า อยู่บนเรือนของคนชั่วร้าย แต่พระองค์ทรงอำนวยพระพรแก่ที่อาศัยของคนชอบธรรม พระองค์ทรงเยาะเย้ยคนที่มักเยาะเย้ย แต่พระองค์ทรงสำแดงพระคุณแก่คนใจถ่อม คนฉลาดจะได้เกียรติเป็นมรดก คนโง่จะได้ความอัปยศ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ท่ามกลางการทิ้งระเบิดในลอนดอน พ่อคนหนึ่งจูงมือลูกชายตัวน้อยวิ่งหนีออกมาจากตึกที่ถูกระเบิด พวกเขาเห็นหลุมหลบภัยอยู่ที่สนามหญ้าหน้าบ้าน พ่อรีบกระโดดลงไปในหลุมก่อน และยื่นแขนออกมาเรียกให้ลูกกระโดดตามลงมา เด็กน้อยกลัวมาก และร้องบอกว่า หนูมองไม่เห็นพ่อเลย แต่พ่อตอบว่า ไม่เป็นไร พ่อเห็นลูกอยู่ กระโดดลงมาเถอะ เด็กน้อยตัดสินใจกระโดดลงมาทันที เพราะเขาเชื่อใจพ่อ รักพ่อ และมั่นใจว่าพ่อจะรับเขาไว้ได้แน่นอน ในพระคัมภีร์คำว่า ความเชื่อมีความหมายคล้ายคลึงกับความรักและความไว้วางใจเช่นนั้น เป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างเรากับพระเจ้า พระธรรมสุภาษิตบทที่ 3 ข้อที่ 26 บอกเราว่า เพราะพระยาเวห์จะเป็นความไว้วางใจของเจ้า และจะปกป้องเท้าของเจ้าจากการถูกจับ พระองค์เป็นบุคคลที่เราสามารถไว้วางใจได้อย่างสมบูรณ์ ความไว้วางใจเช่นนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราในหลายด้าน ทั้งการให้ปัญญา สันติสุข และความกล้าหาญที่จะทำความดี แม้ในยามที่เราประสบกับความยากลำบาก เราก็ยังสามารถพักสงบในพระองค์ได้ เหมือนในพระสัญญา ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 3 ข้อที่ 24 ที่บอกว่า เมื่อเจ้านอน เจ้าจะไม่หวาดผวา เมื่อเจ้านอนก็จะหลับสบาย ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 21 พระเยซูทรงสอนเราว่า ถ้าเพียงพวกท่านมีความเชื่อและไม่ได้สงสัย ทุกสิ่งที่ท่านอธิษฐานขอด้วยความเชื่อก็จะได้ พระเจ้าไม่ได้มองว่า ใครมีความเชื่อจากสิ่งที่พวกเขาแสดงออกภายนอก แต่พระองค์ทรงสนใจที่ท่าทีภายในของเรา เป็นเรื่องน่าสนใจที่พระเยซูทรงเปรียบเทียบระหว่างคนสองกลุ่ม กลุ่มแรกคือคนเก็บภาษีและโสเภณีที่กลับใจเชื่อ กับคนกลุ่มที่สองคือพวกผู้นำศาสนาที่มีความรู้แต่ขาดความเชื่อที่แท้จริง เรื่องราวของโยบเองก็เป็นตัวอย่างที่ดีของการไว้วางใจในพระเจ้า แม้ในยามทุกข์ยาก แม้โยบจะสูญเสียทุกสิ่ง แต่เขากล่าวว่า เมื่อทรงทดสอบข้าแล้ว ข้าก็จะเป็นอย่างทองคำ เช่นเดียวกับทองคำที่ต้องผ่านการถลุงด้วยไฟ เพื่อทำให้ทองนั้นบริสุทธิ์ บางครั้งพระเจ้าก็ทรงอนุญาตให้เราผ่านการทดสอบ เพื่อให้ความเชื่อของเราเติบโตด้วยเช่นกัน ความเชื่อที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ภายนอก แต่เป็นการตัดสินใจที่จะไว้วางใจในพระเจ้า เหมือนเด็กน้อยที่กระโดดลงมาหาพ่อ แม้จะมองไม่เห็นพ่อในความมืด แต่เขารู้ว่าพ่อรักเขาและจะรับเขาไว้อย่างปลอดภัยแน่นอน ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาที่รัก เราขอบคุณที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ผู้ที่เราเชื่อและไว้วางใจได้เสมอ ไม่เปลี่ยนแปลง แม้ในยามที่เราไม่เข้าใจ หรือมองไม่เห็นหนทาง ขอทรงช่วยเราให้ได้เชื่อวางใจในพระองค์เสมอ และขอทรงช่วยให้ความเชื่อของเรานั้นเติบโตขึ้น ผ่านการทดสอบต่างๆ ที่พระองค์ทรงอนุญาตให้เกิดขึ้นในชีวิต เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้ง3ส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป